เดี๋ยวเบาอย่าปล่อยแล้วมีใต้มีมีใต้อยู่
อ๋อได้ได้เอาเกี๊ยวข้าวไปเลยกองลุย
อ๋อ อ๋อลูกลูกลั่นยาก้าวเออเอาตัวร้อยกำกำมูน่ะอุ้ย ไอ้โอ้ยมีกินมั่งแล้ว มีไม่กินหรือมียาก็โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยไหนมานินมันไปไหนแล้วมานินอยู่ที่บ้าน อ๋อ
ว่านินไปไหนหรือว่านินไปไหน
มานินไปไหน อ๋อไปทำงานตึงกิดตึงมันไหม กิดตึงว่ากิดตึงมานินไหม
ได้ก็ว่ามันไปกัน
อ๋อกิดตึงมานินไหม กิดตึงอะกับ อ๋อกิดจุ้งจุ้งตึงหลกเบากับ หลกเบากับ ก็ว่ากับเลยหลกเบากับ หลกเบากับ แหม่มก็ว่าหลกเบากับ กับเลยหลกเบากับ ไม่กล้า <laughs> นี่วันนี้หลกเบากี่หนึ่งปีกับกี่เดือนแล้วนี่
สองปีสามเดือนแล้วค่ะ
โอ้ตรงปีสามเดือนแล้ว
นี่เพิ่งเหยียบเจ็ดนี่สามเดือนแล้วนี่วันนี้มันตีเหยียบได้นะ
โอ้ วันนี้มันจะหยิบแอน
สองปีสาม
โอ้ยดูเลยตรดนี่เลี้ยวตรดนี่เลี้ยวฮะมันจะร้อยปลืออ๋อโลวักบัด
ไปอ่ะนำกินเองเลยวะ
กาตรงปีสามเดือนแล้วบ่าวมีเหรอ ไปไหนครับ หมอมีที่ หมอเมียจืนใจที่เดียวมาเร็ว อ๋อเมียจีดตักตีที่มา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 เร็วอ๋อเมียตีที่มา อ๋อตีที่เหรอ ฮ่าแล้วมันให้เหนื่อยเลยห้าร้อยมันเอ็มไปจะมัด ห้าร้อยมันจะจืนใจ
ปามนั่นแต่ว่ากระจาเขามันเตือนเราปีแต่เนี่ยแต่วันนี้ก็ไปนำต่อกันนะการตอนนั้นวันนี้อยู่พอไรอ่ะ
นั่นแน่ ก็คนรู้ยาเราไม่รู้ปวดร่ำได้มึงร่าปวดร้องปวดร่ำได้ประมาณนะ
ออกปีแต่แล้วตอนนี้อยู่หมอนึง
อ๋ออ๋อมันนกปีเตเลียวได้แดงไหวร้อยเลยอ่ะ พอแล้วกันนั่นก็